โบว์ เมลดาเคยไม่ชอบเจมส์ จิรายุจนต้องเคลียร์ใจอึดอัดจนร้องไห้ สาวโบว์ เมลดาออกมาเปิดใจกับดีเจมะตูมเตชินในรายการตูมสนิทถึงการได้ร่วมงานกับพระเอกรุ่นพี่อย่างหนุ่มเจมส์ จิรายุในละครโลกหมุนรอบเธอที่ถึงแม้ทั้งในจอและนอกจอเคมีของทั้งคู่จะดูเข้าขากันได้ดีแต่สาวโบก็ได้เผยว่าในช่วงแรกๆตอนถ่ายละครด้วยกันเจ้าตัวเคยไม่ชอบหนุ่มเจมมาก่อน โดยได้เล่าว่า ตอนแรกเจมส์จิเหมือนเขาแบบมีความกวนๆที่เรารู้สึกว่ามันใจร้ายเกินไปเหมือนเราคุยสมมุติเนี่ยพี่เจมส์จิอันเนี่ยพี่ไอคุยกันอยู่สองคนแล้วโบอยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้เราไม่ได้แบบอยู่ห่างกันแล้วเพิ่งเข้ามาเสนอหน้าคุยเรื่องเขาอะไรอย่างเนี้ยคือเขาคุยกันสองคนเราก็ topic นี้ก็รู้เรื่องว่าใช่ไหมแล้วอันนี้มันคืออะไรนะพี่เราก็ถามแล้วนางก็หันมามองหน้าแล้วก็พูดว่าทำไมอะไม่บอกแล้วคุยกับไอต่อโบเลยเหมือนแบบกูไม่ได้คุยกับมึงเอาง่ายๆถ้าใช้คำหยาบๆเลยอะอย่ามาเสือกเรารู้สึกอย่างนั้นอะเราอยู่ในวงอะเราก็คุยได้ดิอันนี้ก่อนถ่ายทำหรือช่วงแรกๆช่วงถ่ายทำแรกๆที่เป็นนักเรียนอยู่แล้วมันไม่กดดันหรอเราก็กดดันเราก็แบบเฮ้ยทำไมเขาทำอย่างนี้แล้วไม่ได้แค่ครั้งเดียวมันหลายรอบมากซึ่งเราก็เก็บไว้ในใจระบายมันออกมาในรายการพี่ๆต้องการไม่เราก็เก็บไว้ในใจเราก็แบบเขาเป็นอะไรอะหรือว่าเขายังไม่ถอดตัวละครเรื่องเก่าเขาก็มานั่งคุยกับทางพี่เอนั่งคุยกับเพื่อนๆว่าโดนไหมคุยกับผู้ใหญ่เลยเหรอเรื่องนี้คุยเพราะพี่เอก็ถามเล่นกับพี่พี่เป็นยังไงบ้างโบก็บอกก็โอเคนะพี่เขาเล่นดีแต่เหมือนในชีวิตจริงเหมือนคุยกันไม่ค่อยได้มั้งเหมือนแบบไม่ค่อยคุยกันอะไรอย่างนี้เราก็บอกอย่างนี้ซึ่งมัน basic มากๆเพราะเวลาทำงานกับใครเราต้องคุยให้เข้าใจไม่งั้นถ้าคุยกันไม่คลิกมันจะทำงานยากแล้วกลายเป็นว่าตอนแรกๆมันไม่ค่อยคลิกมันทำได้แต่มันอาจจะไม่ได้ flow ขนาดนั้นเลยจับจังหวะเขายังไม่ถูกเลยได้มีโอกาสได้ไปรายการคนดีที่ไหนตอนไปเกาหลีแล้วก็เลยมีจังหวะเหมือนนั่งกินข้าวด้วยกันเขาเหมือนคุยเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วโบก็บอกไม่ชอบคำว่าเสือกเลยแล้วโบเคยเจอคนนี้นี้พูดมาโบก็บอกพี่ก็เคยทำครั้งหนึ่งโบบอกพี่เจมอย่างนี้โบแมนมากแต่ร้องให้นะมันอึดอัดมันแบบเราพูดไปพี่ก็ทำอย่างนี้กับหนูเหมือนกันที่ทำตัวเหมือนกับหนูเข้าไปยุ่งกับชีวิตพี่มากเวลาหนูพูดอะไรพี่ไม่ชอบพูดกับหนูทำเสียงเหมือนร้องไห้แล้วเขาก็บอกกูทำเหรอโบบอกใช่แต่พี่ไม่รู้ตัวหรอกแต่หนูรู้สึกก็ร้องไห้พอพูดจบปั๊บไม่ร้องแล้วเหมือนเราได้พูดอะเหมือนปลดล็อกใช่ปลดล็อกก็คือทั้งพี่เจมส์ทั้งแฟนเขาทั้งอะไรงงไม่คิดว่าน้องจะพูดแล้วมีการเคลียร์กันหลังจากนั้นไหมเจมีการเข้ามาขอโทษไหมเขาก็พูดตรงนั้นเลยว่าเฮ้ยพี่ไม่รู้ว่าโบจะรู้สึกอะไรเพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ทำอะไรลงไปแบบไม่ได้ตั้งใจนะขอโทษอะไรตรงนั้นก็พูดกันจบแล้วอะไรอย่างนี้แต่คือมันเป็นเราแหละที่แบบโบจริงๆภายนอกดูโคตรแข็งแรงเลยแต่เป็นคนข้างในบางมากพอได้เคลียร์ปุ๊บการทำงานกับพี่เจมส์ง่ายขึ้นไหมง่ายขึ้นเลยพี่เจมส์น่ารักขึ้นเยอะเลยค่ะเขาเลยรู้ว่าเราเป็นผู้หญิงไงเราไม่ได้เป็นชายแท้ขนาดนั้นคือทุกคนจะมองเราเป็นน้องชายไง